สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเล่นหุ้นตัวไหนดีประจำวันที่เท่าไหร่เนี่ย ยี่สิบ กันยายนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน เราจะมาดูว่าในสัปดาห์นี้ มีหุ้นตัวไหนน่าสนใจ คือต้องบอกอย่างนี้ รายการนี้มันจะมีการสลับกันนะครับ ระหว่างหุ้นตัวใหญ่ ห้าสิบ ตัว กับหุ้นตัวเล็กบ้างใหญ่บ้าง ร้อยตัว เพื่อนๆอยากโหวตตัวไหนดี ฮะ แบบเราก็จะสลับไปสลับมาเรื่อยๆ บางทีแบบเอาแต่หุ้นตัวใหญ่มันก็ดูน่าเบื่อไง เออ ถ้าหุ้นตัวเล็กมันก็ยังแบบมีความหลากหลาย ทางพันธุกรรมของหุ้น เออ ก็เพื่อนๆก็ลองโหวตมาดูนะครับว่าชอบหุ้นแบบไหนนะครับ แล้วก็ในวันนี้ดูแปลกตา นี่ นี่เลย นี่นะฮะ อ่า พอดีมี คุณพี่ อ่า เขาใช้ชื่อว่าบุญรักษานะฮะ ผม ผมไม่รู้ว่าเขา เขาชื่อว่าอะไรนะครับ คุณพี่บุญรักษาเนี่ยนะครับ เขาทำแบรนด์เสื้อ ก็คือเสื้อเชิ้ตพิมพ์ลายแบบนี้แหละ เป็นผ้าแบบว่า มันจะไม่ยับอ่ะ นึกออกไหม เออ อันนี้เขาก็ส่งมาให้ผม ตัวหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณทางร้านมากๆ ใครที่อยากจะได้เสื้อสวยๆแบบนี้นะครับ จริงๆลายเขามีเยอะมากๆเลยนะ ก็ไม่ได้มีเฉพาะเสื้อเชิ้ตนะครับ มีเป็นเสื้อแขนสั้นเสื้ออะไรพวกนี้ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายรูปแบบ เพื่อนๆสามารถไปกดดูได้ที่เพจนะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่ด้านล่างนี้ โดยที่พี่เขาบอกมาว่า ใครที่เป็นแฟนรายการ Money Hero เนี่ย เขาจะมีบริการส่งฟรีด้วย ก็คือเสียแค่ค่าเสื้อ ส่วนค่าส่งอ่ะฟรี โดยปกติก็จะมีค่าส่งเนอะไหม สามสิบ หกสิบ แปดสิบ แล้วแต่นะครับ อ่ะ แต่ตอนนี้เขาก็ส่งให้ฟรีเลย แล้วก็ต้องขอบอกอีกนะครับว่า นี่คือ โครงการเพื่อนช่วยเพื่อน ใครที่มี product ขายของออนไลน์นะครับ เอามาเดี๋ยวเรารีวิวให้ เออ เอารีวิวอย่างนี้เลยครับ ไม่มีค่าใช้จ่าย ไม่จำเป็นที่จะต้องส่งผลิตภัณฑ์มาให้เราอย่างนี้ เราก็รีวิวให้นะครับ อืม เพราะว่าอยู่ในช่วงของโควิด ผมก็รู้แหละว่าทุกคนก็เดือดร้อนนะ มีอะไรก็ช่วยกันนะครับ ใครที่อยากจะส่งสินค้ามาให้เรารีวิว หรือว่าอยากจะส่งเป็นข้อมูลมาให้เราช่วยรีวิวนะครับ อ่า ส่งมาที่ไลน์ด้านล่างนี้ก็ได้ อ่า แอดไลน์มานะครับ แล้วก็ขอเป็นรายละเอียดหน่อยนะ รายละเอียดให้มันแบบครบถ้วนกระบวนความแล้วก็ มีวิธีในการสั่งสินค้าออนไลน์ด้วยมันจะดีมากนะครับอืมอ่ะก็เดี๋ยวเราไปดูหุ้นของเราต่อดีกว่า ไปดูซิว่าในสัปดาห์นี้มีแผนการเล่นหุ้นยังไงบ้างครับไปดูกันเลย เดี๋ยวในสัปดาห์นี้เราจะมาดูหุ้นที่มี volume เข้าผิดปกติร้อยอันดับแรกละกันนะครับ ตัวแรกที่ติดอันดับเข้ามานะก็คือ เซเว่น Up ตัวนี้ถือว่าพักตัวสวยเลยนะครับผมขอใช้ stop loss เป็น หนึ่งจุดสี่สี่ ก็แล้วกัน คิดว่าคงไม่หลุดถ้าหลุดก็จะกลายเป็นขาลงเลยแต่ตอนนี้ พักตัวได้ค่อนข้างดีครับแนวต้านใกล้ที่สุดคือ หนึ่งจุดแปด ตัวถัดมาคือ เอ ซี อี เอ ซี อี นี้กลายเป็นขาลงแล้วนะ แนวรับเขาอยู่ที่ สามจุดห้าห้า ครับถึงค่อยว่ากันเนาะ ถัดมาคือ แอด แอด ก็เป็นขาลงนะครับ เอ ดี ดี ก็มุมมองคิดว่าน่าจะลงต่อแหละคงไม่ได้กลับตัวเป็นขาขึ้นได้หรอกนะครับ ถัดมาคือ เอ ไอ ที ตัวนี้ ผมว่าลงแล้วนะฮะ นะทรงแบบนี้คงไปต่อไม่ได้แล้วล่ะแล้วก็ทำ new low ในรอบนี้แล้วนะครับ สามสิบห้าจุดห้า เป็นจุดที่จะต้องคัดนะครับโหเราดูมา สามสี่ ตัวนี้ยังไม่มีตัวไหนที่มีจังหวะดีเลยนะ ถัดมานะครับคือ เอ เจ เอ เจ นี้มีการกลับตัวเรียบร้อยแล้วแนวรับอยู่ในโซน สิบเก้าจุดสี่ นะครับนะอันนี้คือแนวรับแนวต้าน ยี่สิบสาม บาท เอจ้านะฮะ เอจ้านี่จบแล้วนะครับนะจบเรียบร้อยแล้วก็พักตัวค่อนข้างลึก ถ้าเล่นแบบ Day Trade เนี่ยต้องออกไปตั้งนานแล้วแล้วก็โซนนี้เดี๋ยวเรารอดูการพักตัวค่อยว่ากันนะครับ เอลลี่นะครับ A L L Y ตรงตรงนี้ถือว่าพักตัวสวยครับแนวต้าน เจ็ดจุดหก มีโอกาสไปต่อได้ค่อนข้างสูงครับหุ้นอาม่าไปแล้ว หลังจากที่มีการติดตามมานะครับถ้าดูตามรายการหุ้นเด่นนะฮะอาม่านี่ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่พักตัวได้ค่อนข้างสวยแล้วก็นี่พุ่งไปแล้วนะฮะ หกจุดสี่ แนวต้าน หกจุดเจ็ดห้า ครับ หุ้น เอ พี ซี เอส นะครับตรงนี้มุมมองคิดว่าเป็นการพักได้ค่อนข้างสวยเพราะมี volume โซนนี้ขึ้นมานะฮะการพักตัวลงมาก็มี volume ขึ้นมานิดหน่อยไม่เป็นไรคิดว่าน่าจะทะลุแล้วก็ คือน่าจะยืนได้แล้วก็ทะลุได้ด้วยนะครับแนวต้านถัดไปอยู่ที่ ห้าจุดแปด หก บาทแล้วก็ หกจุดสอง ครับ หุ้น เอ แอล ไอ พี ตรงนี้แนวรับได้เลยนะฮะ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก ตังค์ แนวต้านของเขาอยู่ที่บาท ยี่สิบ ครับ หุ้น เอ เอส นี่บอกแล้วว่ากลับตัวตั้งแต่โซนนี้แล้วนะครับในขึ้นย่อยแล้วก็ตรงนี้ก็ไปต่อเรียบร้อยนะครับแนวต้าน ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ครับผม หุ้นเอเชียน เอเชียนนี่กลับตัวแล้วก็ขึ้นมาพักเนี่ยสวยมากนะครับ แนวรับ สิบแปดจุดหก ได้เลยครับแนวต้าน ยี่สิบสองจุดเก้า ครับ หุ้น เอ เอส เค การพักชุดนี้ก็ถือว่าสวยเหมือนกันแต่แต่มุมมองคือมันยังไม่ได้กลับตัวนะฮะ เขายังไม่กลับตัวเขาแค่พักตัวสวยเฉยๆ มีโอกาสถ้าเกิด volume มาเนี่ยก็มีโอกาสที่จะกระโดดขึ้นได้เช่นกันนี่เดี๋ยวขอดูหน่อย โอเค volume มาแท่งนี้แท่งแรกนะฮะยังไม่กลับตัวนะฮะ พักฐานนะครับถ้ากลับตัวจะต้องยืนเหนือสามสิบเจ็ดบาทเป็นแท่งเขียวเออแต่โซนนี้ก็น่าสนใจอยู่นะครับ ถัดมาคือ เอ เอส พี ชุดนี้อยู่กลางเทรนเกินไปนะครับแนวรับ สามจุดสี่ ครับ เอ ดับเบิลยู ซี ก็กลางเทรนเกินไปนะครับอันนี้จะขอข้ามนะ หุ้นแบม หุ้นแบมก็อยู่ในตำแหน่งที่ซื้อไม่ค่อยเหมาะสมดูเหมือนกับโอ้โหไม่ไม่ค่อยจะมีตัวไหนที่ใช้ได้เลยนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะครับบ้านปูนี้พักตัวสวยนะครับ ทรงเนี้ยถ้าเขาจะลงเขาคงลงไปตั้งนานแล้วล่ะแต่เขาไม่ลงนะครับผมมองขึ้นอย่างเดียวนะบ้านปูแนวต้านเดิมเท่าไหร่เนี่ย สิบสามจุดเก้า นะครับคิดว่ามีโอกาสไปแตะได้ หุ้นเบหุ้นเบต้องระวัง เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วเนี่ย ปริมาณหุ้นเขาน้อย นะครับเป็นหุ้นตัวใหญ่ที่มี free float น้อยนะฮะจุด stop loss ของเขาคือสามสิบบาทหุ้นถัดมาคือ บี บี แอล บี บี แอล เนี่ยโอ้โหดูดิไม่ยอมนะฮะอันนี้คือกำลังโกงความตายอยู่นะฮะแล้วก็กำลังที่จะขึ้นไป test high เดิมที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ หุ้น บี ซี เอช ตรงนี้กลับตัวเรียบร้อยครับผม เย้ บี ซี เอช กลับตัวแล้วแนวต้านถัดไปคือยี่สิบห้าบาทแนวต้านถัดไปคือ ยี่สิบหกจุดเจ็ดห้า ให้ไว้สองแนวนะครับหุ้น บี ซี พี กำลังกำลังจะออกลูกใช่ไหม บี ซี พี เนี่ย ก็เตรียมทำฐานผมว่ามีโอกาสขึ้นไป test ที่สามสิบบาทได้นะครับรอบนี้ บี ซี พี จี อ่าเป็นลูกตัวหนึ่งของ บี ซี พี นะครับ ตรงนี้ถือว่าไม่อยู่แล้วนะนี่หลุด low แล้วต่อให้เป็นไส้ก็ตามก็ถือว่าหลุดอยู่ดีนะครับแนวรับของเขาอยู่ที่ สิบสามจุดห้า ครับ บี ดี เอ็ม เอส ก็มาอยู่ในโซนแนวรับเฉยๆแล้วก็มีการเด้งเฉยๆไม่มีอะไรนะครับโซนแนวต้านที่จะไป take profit ทำกำไรก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า หุ้น บี อี เอ็ม โอ้ถือว่าสวยครับ นะครับพักลึกไปนิดนึงแต่ก็ถือว่าค่อนข้างดูดีนะครับแนวรับ แปดจุดแปด แนวต้านนี่ประมาณ เก้าจุดห้า หุ้น B กลิมมองแนวรับ สามสิบเก้า เลยดีกว่าฮะ <laughs> มองแนว สามสิบเก้า วันนี้แท่งสวยอยู่นะ นะครับแท่งเนี่ยก็คือมีแรงซื้อกลับคืนมาเลย มีสัญญาณอะไรไหมไม่มีแต่ว่ามันมีแรงขายมาช่วงเช้าแค่นั้นเองทำให้มีการเปิดแก็บลงมานะครับ ก็ แต่ก็ยังมองแนวรับอยู่ที่ สามสิบเก้า อยู่ดีนะ หุ้น บี เอช โอ้ โซนนี้กลับตัวแต่โดนแรงขายกดครับ ที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ทรงดีครับมีโอกาสขึ้นต่อได้แต่ตัวใหญ่ไปนิดนึงนะฮะ บี เจ ซี มองแนวรับครับ สามสิบสองจุดห้า วิ่งอยู่ในกรอบ sideway เป็นแนวรับที่น่าสนใจ เล่นแบบ swing trade ได้นะครับ บี เค ไอ ตัวนี้น่าจะเล็กน่าดู โอ้โห นี่ เห็นไหมป- ปริมาณของที่เขามีให้เทรดมันน้อยมากครับ เป็นหุ้นที่ไซส์ สองร้อยถึงสามร้อย ก็จริง แต่ว่าเห็นไหม ต่อช่องเนี่ยมี สามร้อย หุ้น ห้าพัน หุ้น แค่นั้นเอง ผมขอข้ามแล้วกันนะฮะ หุ้น บี แอล เอ เป็นหุ้นที่ผมติดตามมาเป็นพักใหญ่ๆเลยนะฮะ ก็โซนนี้เป็นการเตรียมจ่อเบรกขึ้นนะครับ แนวต้านของเขาอยู่ที่ สามสิบสามจุดสองห้า ครับ หุ้น B-Land ว้าว ชุดนี้กลับตัวแล้วนะครับ แล้วก็โซนนี้วันนี้นะครับ วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแรงขายลงมากด เพราะว่าเขาไปเจอแนวแนวต้านเดิม ส่วนนี้นะครับ เนี่ยทำให้ลงมาปิดที่ อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง แต่แนวรับ ถ้าถ้ารีบนะฮะ แนวรับตรงนี้ก็ได้นะ หนึ่งจุดหนึ่ง แต่ถ้ารอได้หน่อยก็ หนึ่งจุดศูนย์หก ก็น่าจะดีครับ หุ้น บี โอ แอล อันนี้สวยเลยครับ ถือว่าสวยมากๆ แล้วก็การพักเนี่ยสวยมากครับ แนวรับ สิบเอ็ดจุดสาม ได้เลยครับ หุ้น บี พี พี เรารอแนวรับดีกว่าเนาะ แนวรับ สิบหกจุดเก้า ค่อนข้างสวยครับ บี เอส บี เอ็ม ขึ้นไม่ได้ มีแรงขายกด เออ นี่ โอ้โห เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็มุมมองคิดว่าน่าจะขึ้นต่อได้ครับ นะครับ แต่ว่าต้องทนแรงขายพวกนี้ให้หมดซะก่อนนะ หุ้น บี ที เอส เตรียมจ่อขึ้น รู้สึกว่า บี อี เอ็ม จะแซงนะ รอบนี้ บี อี เอ็ม จะแซงนะฮะ บี ที เอส เตรียม เตรียมจ่อขึ้นนะครับ แนวต้านอยู่ที่ เก้าจุดแปดห้า ครับ แล้วก็ บี วาย ดี ชุดนี้เป็นไซด์เวย์ ถ้าให้ดีควรที่จะได้แนวรับประมาณสัก เจ็ดจุดหก นี่น่าจะทุนกำลังสวยเลยนะครับ หุ้น ซี เอ แซด ชุดนี้สร้าง V shape แล้วแนวต้านอยู่ที่ สี่จุดสี่ ครับ หุ้น ซี ซี พี อยู่ในโซนแนวขายเกินไปนะฮะ อันนี้ผมขอข้ามนะครับ หุ้นชีวา อันนี้พักตัวค่อนข้างสวยครับ แนวรับตัวนี้ได้ครับ หนึ่งจุดศูนย์สาม แนวต้าน หนึ่งจุดสองสอง ครับ ซี เอช จี นะครับ กลับตัวไหม มันเป็น มันเป็น V shape ครับ รอการพักตัวก่อนก็ได้ รอการย่อก่อนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องไล่ราคานะครับ ในสัปดาห์หน้าน่าจะมีให้เห็นอยู่ แนวต้านอยู่ที่ สี่จุดสี่สี่ ซี เอช โอ ชุดนี้ยังอยู่ในโซนของการพัก แนวรับของเขาอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาท จำไว้ดีๆนะครับ หุ้นที่ใกล้ๆเกลี่ยๆแถวๆแบบ เก้าสิบห้า ตังค์ บาท ห้า ตังค์ อะไรอย่างเงี้ย บาท เจ็ด ตังค์ แนวรับแนวต้านเขาจะต้องเป็นเลขกลมๆไว้ก่อนนะครับ ก็คือโซนตรงเนี้ยอย่างโชว์เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง บาท เพราะฉะนั้นมองหาแนวรับก็ต้องมองหาที่แนว หนึ่ง บาทครับ แล้วก็ถัดมาคือ ซี เค ซี เค นี่ก็ โอ้โห พักๆ ยักแย่ยักยันสู้กันไปสู้กันมาอยู่นะฮะ แนวรับที่ดีอยู่ที่ สิบเก้ ก้าจุดสี่ ครับ ถ้ารอได้รอดีกว่านะครับ หุ้น ซี พี โอ เหมือนจะกลับมาอีกแล้วนะครับ แนวต้าน หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า ใครโฮมาเนี่ยเตรียมขายโซนนั้นได้เลยนะครับ แล้วก็ ซี พี เอฟ ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมเลยนะฮะ อยู่แบบนี้มาเป็นระยะเวลานานแล้วก็ข้ามเลยดีกว่า ไม่มีอะไรที่ต้องอัปเดตนะครับ ซี พี ไอ โอ้โห ทำไมเขาโหดอย่างเงี้ย อันนี้โหดมากเลยทำแบบต้องเรียกว่าไงอ่ะ อันนี้ เป็นเป็นโดจิแหละ แต่มันมีหางโผล่มาแล้วก็ ถ้าเกิดไม่มีหางนะ มันจะเรียกว่า gravestone นะฮะ อย่างนี้ก็น่าจะเรียก gravestone ได้นะฮะ อืม gravestone คือป้ายหลุมศพนะครับ แปลแปลเป็นภาษาไทยป้ายหลุมศพแปลว่าอะไร มีแรงขายลงมากดมากเลยจาก สี่จุดเก้าสี่ คิดดูนะฮะ ขึ้นไปถึง สี่จุดเก้าสี่ โดนแรงขายกดลงมาเหลือแค่ สี่จุดสามหก โหวันต่อไปไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ทรงเขาดีอยู่ ทรงภาพรวมทั้งหมดอ่ะ เป็นขาขึ้นก็จริงอยู่นะครับ ก็ เอาเป็นว่าถ้าวันจันทร์เปิดมาเป็นแท่งแดงนะฮะ หลีกหนีให้ห่าง แท่งแดงเนี่ยควรจะต่ำกว่า สี่จุดสามหก ด้วยนะครับคือ ซี พี เอ็น กำลังเตรียมที่จะขึ้นต่อครับ แนวรับให้ดีเนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ด บาท น่าจะสวยอยู่ หุ้น ซี อาร์ ซี โซนนี้คิดว่าลงต่อนะครับ เพราะฉะนั้นคุณเอาจุด stop loss ไว้ที่นี่ก็ได้ครับ สามสิบสองจุดห้า ครับ แล้วก็ ซี เอส พี อันนี้ผมมองว่าเป็นการ พักตัวที่น่าสนใจนะ เพราะว่า อารอบนี้เนี่ยนะครับ รอบนี้เนี่ย ก่อนหน้านี้ไม่เคยมี volume เลยนะครับ แล้วก็ volume เพิ่งจะมาโซนนี้ นี่ นี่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 โซนนี้เลยนะ และคิดดูนะ volume เขาอยู่ที่แท่งนี้นะ สามจุดสี่ แท่งทั้งหมด ไม่มี volume เลยนะครับ เห็นไหมแท่งพักโซนนี้นะไม่มี volume เลย แปลว่าทั้งหมดเป็นการพักเพื่อรีดอะไรสักอย่างหนึ่ง เออ แนวต้านก็มองอย่างน้อยๆ ต้องไปที่เดิมฮะ สามจุดสี่ แต่ระยะเวลาเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ ก็ เอาเป็นว่านานจนเบื่อได้อะเออพอพอเราเบื่อปุ๊บขายเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละฮะ วิ่งไปถึง สามจุดสี่ ได้เลยนะฮะ ถัดมาคือ ซี วี ซี วี นี่เพิ่งเข้า แล้วก็ยังไม่มีสัญญาณอะไรเลย อันนี้ขอข้ามแล้วกันเนาะ หุ้นเดลต้า เดลต้าแนวรับนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บาทครับ ถ้าหลุดก็คงจะกลายเป็นขาลงที่แรงแหละนะฮะ อ่า ก็ลองดูนะครับ หุ้น ดี ไอ เอฟ ดี ไอ เอฟ เนี่ย สภาพคล่องน้อยไหม โอ้โห คือเห็นอย่างนี้นะฮะ เนี่ย เห็นอย่างนี้นะ วาง สิบสองจุดห้า สิบห้า ล้านหุ้น สิบสองจุดหกห้า ล้านเก้าแสนหุ้น ดู วันหนึ่งมันก็ไม่ได้ซื้อขายกันเยอะนะ สี่ล้าน ใช่ไหม เจ็ดล้าน เห็นไหม มันไม่ซื้อขายกันเยอะแปลว่าอะไร พวกนี้มัน มันเหมือนกับการวางขวางกันไว้เฉยๆอะครับ นะฮะ อันนี้ก็วางขวางเพื่อไม่ให้มีการตกลงเกิน สิบสองจุดห้า เห็นไหม เป็นการสร้างแท่งที่ให้แท่งเทียนแต่ละแท่งออกมาหน้าตาแบบเนี้ย จึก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 อย่างเงี้ยหน้าแบบหน้าสั้นๆน่ะแท่งเทียนเป็นแท่งสั้นๆเหมือนกับโดนตบตบซ้ายตบขวาตบขึ้นตบลงนะครับเออเป็นเหมือน หุ้นที่มีสภาพคล่องน้อย นะครับถึงอาจจะไม่ค่อยน้อยเท่าไหร่แต่ก็มันมีอะไรกันเอาไว้อยู่ เออทรงประมาณนั้นนะครับถ้าเกิดใครจะมาเล่น ดี เอฟ เนี่ยผมมองว่าเอ้ยถ้าเกิดซื้อเพื่อหวังปันผลก็น่าจะโอเคอยู่แล้วการซื้อเพื่อหวังปันผลก็แน่นอนควรที่จะได้ราคาถูก สิบสองจุดห้า นี่แพงเกินไปนะ หุ้นไดเมดชุดนี้อุพักผมเรามองว่าเสียวนะฮะแนวรับ เจ็ดสิบเอ็ด ตังค์ครับถ้าหลุดก็คัดนะฮะหุ้น ดี แท็ก พักใช้ได้อยู่ครับมีโอกาสพุ่งขึ้นต่อแนวต้านถัดไปคือห้าสิบบาท หุ้น อี เอ หลุดแล้วมีปันผลเหรอไม่มีนี่ เปิดเปิดกระโดดลงนะฮะแบบนี้เป็นสัญญาณที่ไม่ดีเท่าไหร่มาพร้อมกับ volume ด้วยอาจจะเป็นต้นเทรนขาลงก็ได้นะครับอันนี้ถือว่าเป็นขาลงแล้วนะฮะ East Water อ่า ตรงนี้อือหือ ผมว่าคงไม่ลงแล้วล่ะเพราะมันมีแรงซื้อกลับมาแล้วอันนี้น่าสนใจฮะ แนวรับคือตรงนี้เลยฮะ เก้าจุดเก้า แนวต้าน สิบจุดสอง ครับกำไรประมาณ สอง สอง สามเปอร์เซ็นต์ เออแต่ก็พอได้อยู่นะครับหุ้น อี ซี เอฟ อี ซี เอฟ หลุดแนวรับแล้วอันนี้คงจะต้องคัดออกมาแล้วนะครับ หุ้น อี อี ยังเป็นขาขึ้นอย่างต่อเนื่องแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดหก ก็ยังไม่น่าสนใจวันนี้ยังไม่เจอตัวไหนเลยนะครับที่เห็นผมเห็นมีแค่ตัวนี้ นะครับที่เป็นการพักสวยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่อยู่ดีแล้วก็ เอโก้ นี่ก็หลุดแล้วนะครับเป็นขาลงแล้วอันนี้ขอข้ามนะ อี เค เอช อ่ะอันนี้กลับตัวครับ อันนี้กลับตัวชัดเลยนะฮะแล้วก็แนวต้านอันนี้ก็น่าสนใจฮะแนวต้าน แปดจุดหก ใช้ได้เลย หุ้น เอสโซ กำลังพักตัวแนวต้านอยู่ที่ แปดจุดเก้า อันนี้เป็นขาขึ้นเนาะ หุ้น เอฟ ที แอล อันนี้ข้ามไปเลยนะครับมันไม่ใช่หุ้นนะครับ เจนโก้หลุดแนวรับแล้ว เออก็อ่าน่าจะเปิดขาลงระยะสั้นแนวรับ เก้าสิบ ตังค์ครับ หุ้น จี เอฟ พี ที กลับตัวเป็นขาขึ้นแล้วแล้วก็น่าจะขึ้นต่อได้นะฮะแนวต้านประมาณสิบเกือบสิบห้าบาทอ่ะ สิบสี่จุดหก นะครับ ถัดมาคือ global global ยังไม่ได้กลับตัวกำลังทำฐานอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากัน จี พี เอส ซี อ่ะอันนี้น่าสนใจ Buy on dip ได้นะ เจ็ดสิบหกจุดสองห้า เป็นจุด Buy on dip ที่สวยครับหุ้น Green โว้ไม่น่าเชื่อว่าช่วงท้ายแต่แต่ก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่านี่ มันชอบทำอย่างนี้อยู่แล้วเห็นไหม ทิ้งไส้นะฮะทิ้งไส้ทิ้งไส้ทิ้งไส้ นะครับยังกระเม่นนะ มีแต่มีแต่หนามเต็มไปหมดเลยนะฮะอ่ะแล้วก็โอ้โหวอลลุ่มสูงซะด้วยนะครับภาพรวม น่าจะขึ้นต่อได้แหละเออแต่เพียงแค่ว่าเขาเคยมีแนวต้านอยู่ที่ สองจุดสอง นะครับเพราะฉะนั้น สมมุติว่าเก็บมาโซนนี้นะครับแนวต้านไปขายก็อยู่ที่ สองจุดสอง น่าจะปลอดภัย หุ้นกราฟยังคงพักตัวนะครับแนวรับ สามสิบเก้า บาท หุ้นฮานะวันนี้น่าจะเป็นตัวชูโรงนะครับของวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงวันวันจันทร์นะฮะน่าจะมีการพักโซน แปดสิบ บาทครับ เพราะนั่นมันคือแนวต้านเก่า หุ้น Home Pro ชุดนี้ กำลังทำฐานนะครับ ยังไม่ขึ้นไม่ลงไม่อะไรยังไง แนวรับของเขา อยู่ที่ สิบสามจุดหก ครับ หุ้น เอช พี ที ก็กำลังทำฐานอยู่ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ขอข้ามนะ หุ้น H L I T นะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่หุ้นนะ มันเป็น กองกองลิตตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเอาจริงไปดูในเรื่องของเงินปันผลเนี่ยนน่าจะดีกว่านะครับ ในเรื่องของการเทรด แล้วก็โซนนี้ราคาก็ค่อนข้างสูงไปแล้วนะครับ หุ้น H Tech นะครับ ตัว H แล้วก็ T E C H นะครับ มีการกลับตัวแล้วชัดเจนแนวรับโซนนี้ได้ หกจุดสอง เป็นแนวรับที่ดีนะครับ แนวต้าน เจ็ดจุดสี่ หุ้นอิชิกำลังทำฐานยังไม่เลือกข้าง น่าจะเลือกลงด้วยนะฮะนะเพราะภาพรวมทั้งหมดยังเป็นขาลงอยู่ หุ้น ไอ ไอ จี ชุดนี้พักตัวสวยครับ แนวรับ สามสิบเอ็ด ได้เลย นะครับ หุ้น ไอ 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 โซนนี้เป็น buy on dip ได้ซื้อเล่นสั้นได้นะ สิบเอ็ดจุดหก แล้วก็โซนขายก็ ก่อนถึง สิบสาม บาท น่าจะโอเคอยู่นะครับ หุ้น iLink อันนี้สวยมากเลย วันจันทร์น่าจะพักด้วยนะครับ อลองดูนะ โซนพักก็ประมาณอยู่ เก้า บาท เป็นแนวรับได้ครับ หุ้น ไอ เอ็ม เอช ถือว่าทำได้ดีเลยในวันศุกร์ที่ผ่านมา แนวต้าน สิบหกจุดสอง ผมคิดว่าโซนนี้มีโอกาสที่จะขึ้นไปแตะได้ค่อนข้างสูงนะครับ หุ้น Impact ชุดนี้ถือว่าเป็นขาลงแล้วนะครับ แนวรับ สิบเจ็ดจุดหก นะ จริงๆ ตัว Impact เนี่ยก็เชิงเหมือนกับเป็นกองทุนของ B-Land ส่วนหนึ่งด้วยแล้วนะครับ อืม ปริมาณมี เนี่ยฮะ นะ ปริมาณการเทรดเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันเหมือนจะเป็นฟันหลอด้วยซ้ำนะฮะ มีแค่หลักพันหุ้นเท่านั้นเอง หุ้น ไอ อาร์ ซี พี ยังคงขึ้นต่อได้ถึงจะทำแท่งแดงกับแต่ก็ไม่น่าเกลียดนะฮะ แนวรับ หนึ่งจุดเก้าสาม น่าจะขึ้นไปเทส สอง บาทได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วน ไอ อาร์ พี ซี อย่าจำสลับกันนะ ผมชอบจำสลับบ่อยมากเลย ชุดนี้นะครับ แนวรับประมาณ สามจุดเก้า แนวต้าน สี่จุดสามสอง หุ้น iTel กลับตัวแล้วชัดเจนนะฮะ แนวต้านที่เดิมเลย หกจุดศูนย์ห้า หุ้น เจ เอ เค อู้พักสวยนะครับ ถึงจะโดนกดลงมาก็กดมาไม่เกินแนวรับอยู่ดีนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดแปด เป็นแนวรับได้ครับ แนวต้านก็มองไว้ หนึ่งจุดเก้า หรือว่า สอง บาท ก็น่าจะถึงนะนะครับ เจ็ตอีฟตัวนี้ก็ไม่ใช่หุ้นนะครับ อันนี้ผมขอข้ามเนาะ ตัว J-Mart โอ้ ตรงนี้ต้องระวังแล้วนะครับ ใครที่ run profit มาอาจจะต้อง แบ่งนะนะ เพราะว่ามันไปใกล้แนวต้านเดิมมีโอกาสที่โดนกดได้ แนวรับแนวแรกอยู่ที่ สี่สิบ บาทนะครับ ส่วน เจ เอ็ม ที หุ้นลูกของเขาที่มีราคาแพงกว่าหุ้นแม่นะ ก็อยู่ในโซนของแนวต้านเหมือนกันนะครับ มีโอกาสในการโดนกดได้ แต่ดูลูกนี่น่าจะมีโอกาสรอดมากกว่าแม่นะฮะ นะเพราะว่า volume มันมันดี ดู volume แม่เนี่ยโซนนี้มันเริ่มต่ำแล้วนะฮะ แต่กับลูกใช่ไหมมันยังมันยังดีอยู่เลยอะนะครับ อืมก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้สูงกว่า ส่วน K-Bank ก็ ทรง บี บี แอล แหละ แต่ว่าหน้าตาดีกว่าหน่อยนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไป test หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งสามห้า ได้ แล้วก็ เค ซี อี วันนี้ในช่วงเช้าอะทำได้ดี แต่ว่าช่วงเย็นมีแรงขายลงมากดนะครับ แนวต้านอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดห้า นะครับ ลงมาปิดที่ แปดสิบสอง ก็จริงนะครับ แต่ว่าโซนนี้ก็ถือว่าเป็นการกลับตัวได้นะครับ ข้างบนผมคิดว่ามีโอกาสขึ้นไป test ได้นะจาก volume ที่เห็นเนี่ย แปดสิบเก้าจุดห้า มีโอกาสขึ้นไปได้ครับ หุ้น เค จี ไอ กลับตัวแล้ว ชัดเจนครับ แนวรับตรงนี้ได้ฮะ หกจุดหก แนวต้านนู้นแหละนะครับ เอาเอาใกล้ๆกันนะ หกจุดแปดห้า แล้วก็ แปด บาทครับ หุ้น เค เค พี เอ้ย อันนี้เป็นแบงก์ตัวแรกที่ผมเห็นว่ากลับตัวนะ นะ เกียรตินาคินภัทรเนี่ยนะครับ ตรงนี้กลับตัวแล้วครับ แล้วก็ถึงวันศุกร์ที่ผ่านมาจะมี การขายกดลงมาไหมแต่สุดท้ายมีแรงซื้อ กลับคืนขึ้นไปยืนได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้คิดว่า ห้าสิบแปด ก็ถึงนะครับ มีโอกาสขึ้นไปถึง หกสิบ หกสิบสอง หกสิบสี่ ได้ด้วยนะครับ หุ้น เค เอส แอล ชุดนี้เดี๋ยวขอดูก่อนกลับตัวแล้วนะครับ แนวต้าน สามจุดแปด แล้วก็ สี่ บาทครับ หุ้น เค ที บี เอ่อไม่สวยมากนะครับ มันใกล้แนวต้านด้วย เดี๋ยวรอดูสักพักแล้วกันเนาะ ส่วน เค ที ซี นะครับ อันนี้อันนี้จบนะฮะ อันนี้จบมองมองลง ยังไงก็มองลงแนวรับ หกสิบ บาทครับ คัมเวล อันนี้สวยจริง เอออันนี้ยอมรับเลยนะฮะ สวยจริงฮะ stop loss ใช้ สามจุดสองแปด ได้ นะครับ แล้วก็โอ้ผมมองนู่นแหละ สี่จุดห้าห้า บาทนะครับ จะต้องทิ้งระยะนะ หุ้น แอล เอช อันนี้ข้ามได้ก็ข้ามนะ แนวรับประมาณ เจ็ดจุดเก้าห้า ประมาณนี้นะครับ หุ้น แอล พี เอ็น อันนี้จบแล้วนะฮะ เราไปดูแนวรับที่ สี่จุดหก ได้เลยครับ ต่อมา หุ้น M M นี่คือ เอ็ม เค Restaurant นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นหุ้น เอ็ม เค นั่นคืออะไรนะ มั่นคงเคหะการใช่ไหมเออจะอย่าไปสับสนนะ ตรงนี้นี่มีโอกาสทะลุยืนได้ด้วยนะครับ แนวต้าน ห้าสิบเจ็ดจุดห้า เอ็ม ซี เอส ชุดนี้ยังไม่กลับตัวครับ แนวต้านใกล้สุดคือ สิบสี่จุดเก้า ยังไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะ เมกาอ่ะอันนี้สวยครับนะครับ งบก็ดีฮะ มีโอกาสที่จะขึ้นไป test high อีกครั้งหนึ่ง ห้าสิบสาม บาท แล้วก็มีโอกาสจะทะลุขึ้นได้ด้วยนะครับ หุ้นมีนาโอ้ ถือว่าพักสวยนะ แบบใจเย็นมากเลยนะครับ แนวรับ สอง บาทได้ครับ แนวต้านนู่นแหละ สองจุดแปด นะครับ หุ้นเมตะชุดนี้ โอ้โห เหมือนเหมือนไล่อะไรสักอย่างหนึ่งเลยนะเนี่ย เห็นปะ ถ้าไล่ลงทำไมไม่มี volume อะครับ นะครับ ถ้าคุณจะไล่ลงอย่างเงี้ยทำไมไม่มี volume ถูกไหมเออแล้วก็มีมีการไล่กด แต่สุดท้ายวิ่งกลับคืนนะ เพราะ วันศุกร์ที่ผ่านมาลงไปถึง หกสิบ สตางค์แต่สุดท้ายขึ้นมาปิดที่ หกสิบสาม มี volume ชัดเจนนะฮะ ผมคิดว่ามันเป็นการกลับตัวแล้วแหละนะครับ กลับตัวมาสองรอบแล้ว แล้วก็ถ้าเพื่อนๆใจเย็นๆก็แนวรับตรงนี้ได้อยู่ หกสิบ สตางค์นะครับ แนวต้าน แปดสิบ ตังค์มี upside ให้เล่นนะฮะ หุ้นอะไรเนี่ยเมทโคเหรอครับ โอ้ทำไมมันตัวใหญ่อย่างนี้นะฮะ M E T C O นะครับ มีไหมมีของไหมของน้อยมาก ผมไม่พาดูนะ อันนี้ข้ามไปเลยอ้าวเป็นตัวสุดท้ายด้วยนะครับ เออแต่ว่าอย่างเงี้ยมันมันน้อยเกินไปอะครับ ต่อช่องอะมันแค่พันแปดร้อย สองพันสามร้อยหุ้น เออ น่าจะเอาไว้สำหรับดันเซ็ตดันอะไรเงี้ย ดันดันดัชนีอ่ะ อารมณ์ประมาณว่า ตัวใหญ่อุ้ยอ้ายอาจเขาอาจจะมี อ่า Market Cap ที่สูงก็ได้นี่ผมผมไม่แน่ใจนะ เออถ้ามี Market Cap สูงก็มันจะเป็นตัวที่สำหรับไปดันเซ็ตเหมือนกับ Delta นะครับ ที่มี Market Cap สูงมาก ๆ เลย ก็เอาไว้สำหรับดัน ดันเซ็ตไว้ก่อนอะไรทำนองนั้นนะฮะ ดู free float ไม่มีเลยนะครับ อืม ก็เพื่อนๆลองเอาไปทำการบ้านต่อนะ ไม่ใช่แบบว่าหุยอันนั้นสวย อันนี้สวยก็แบบไปซื้อนั่นนี่ไม่ใช่นะครับ ต้องเอาไปดูด้วยว่าหุ้นตัวเนี้ยมันเหมาะกับเราหรือเปล่า มันเหมาะกับพอร์ตเราหรือเปล่า โอเคนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เนาะมีเวลาอีกประมาณ สอง สัปดาห์แหละนะครับนี่ตัวนี้สามวันนี้สี่วัน ประมาณ สิบสี่ วันนะฮะ ที่เพื่อนๆจะตัดสินใจสำหรับใครที่อยากจะเรียนนะครับ อย่างจริงจังกับ Full Course นะครับเทรดมาราธอนเทรดมาราธอนคือการเรียนแบบมาราธอนเรียนหุ้นมาราธอนทุกวันนะฮะ อ่า ดูนะเทรดกันทุกวัน เต็มเดือนตุลาคมนะครับ แล้วก็นี่ยังไม่รวมการสอนเพิ่ม สอนพิเศษเพิ่มเติมนั่นนู่นนี่อีกนะครับ ใครที่อยากจะพัฒนาฝีมือตัวเองอย่างรวดเร็วนะครับ คอร์สนี้เป็นคอร์สที่เหมาะสม แล้วก็สำหรับมือใหม่ ที่แบบว่าอาจจะเคยเทรดเอง หรือว่าแบบเล่นหุ้นมาหลายปีเทรดเอง แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จ คอร์สนี้ผมคิดว่าช่วยได้นะครับ ใครที่สนใจนะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ at Money Hero ที่ขึ้นไว้อยู่ตรงนี้ได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับนะใครมีอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้ด้านล่างสำหรับนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย